สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน BMW Platino Premium Selection Carnival นะคะ ตอนนี้นะคะนิดก็อยู่ที่โชว์รูม Platino Motor ค่ะ ซึ่งงานของเรานะคะจัดตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสอง ตุลาคมนะคะ และเราก็ยกขบวนนะคะ รถ Premium Selection นะคะ รถผู้บริหารไมล์น้อยนะคะ รถมือสองสภาพดีราคาเริ่มต้นเพียงล้านกว่าบาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวนี้จะพาชมนะคะว่าในงานของเราเนี่ยมีรถรุ่นไหนบ้างค่ะ เอาละค่ะ เริ่มต้นจากพี่ใหญ่คันนี้เลยนะคะ จากราคาหกล้านห้านะคะ มาในงานนะคะเหลือเพียงห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นค่ะ เป็นพี่ใหญ่สุดของ BMW นะคะ มาพร้อมไฟ laser light ค่ะ และในงานของเรานะคะ ยังมีรถรุ่นอื่นอย่างเช่น เอ็กซ์ ห้า ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ จะเป็น BMW เอ็กซ์ ห้า เรามีทั้งรุ่นดีเซลและเบนซินไฟฟ้าค่ะ และยังสำคัญกว่านั้นนะคะ เรามีรุ่นขายดี BMW ห้าสองศูนย์ ดี เอ็ม Sport ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะ นอกจากรถภายในงานนะคะ ที่เรามีให้เลือกชมหลากหลายรุ่นนะคะ เรายังมีเกมนะคะ ให้ทุกท่านได้ลุ้นของรางวัลด้วยค่ะ อย่างเช่นตัวนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ ทุกท่านคะถามว่าจองภายในงานได้อะไรนะคะ ก็ถ้าเกิดจองภายในงานแล้วก็รับรถภายในเดือนนะคะ นี่แหละค่ะ รับไปเลยกระเป๋าล้อลากจาก BMW Platino ค่ะ อย่าลืมนะคะงานของเรานะคะ มีตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากดูรถ BMW ราคาเริ่มต้นเพียงล้านกว่าบาท อย่าลืมแวะมาที่โชว์รูมเรานะคะ แล้วพบกันค่ะ